แปดนะครับมาดูหุ้นไม่เต็มบาท อันนี้ลงวันเสาร์นะครับ อ่าลองมาดูกัน อ่าดู BROOK นะมีหลายตัวนะครับ BROOK เนี่ยอ่ามันหลุด trend line ลงมาแล้วอย่างที่บอกนะครับ แต่ อืมมันก็ ใน week เนี่ยถือว่าแย่นะครับ ใน day เนี่ยโอเค ตอนนี้ผมว่า ใน day อาจจะกลับตัวได้นะ เพียงแต่ว่าใน week เนี่ยหลุดมาอย่างเงี้ยสองแท่งแดง ถ้าเป็นดูแท่งเทียนอย่างเงี้ยถือว่าไม่ค่อยดี แต่มันก็ลงมาแนวรับพอดีนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นแนวรับ เก้าสิบสาม แต่ถ้าไม่อยู่จริงๆนะ โอ้เจ็ดสิบ แปดสิบ อย่างเงี้ยเราลงมันเป็น step step นะครับ แต่ week ถึงแม้จะหลุดอ่า uptrend line แต่ก็ยังมองเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ อืม จริงๆก็ ถามว่า ถ้า น่าเล่นไหม ผมว่า ถ้าจะซื้อก็ไม่ไม่ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ เพียงแต่ว่า อืม แต่ผมว่าอย่าไปซื้อเยอะเลยนะครับ ถ้าจะซื้อเนี่ย อย่างเงี้ยมันโอ oversold ในใน time frame day ในอย่างเงี้ยน่าจะเด้งได้พอระยะหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันมันมันไม่ได้ยังไม่ได้เป็นขาลงนึกออกไหมครับ มันแค่ ปรับตัวลงมา แต่ถ้าเป็นขาลงเหมือนเดี๋ยวมีตัวหลายๆตัวให้ดูอย่างนั้นครับ อย่างนั้นไม่น่าเล่นเด้งนะอันนี้ เออ เกิดอะไรขึ้นครับ อันนี้ยังเล่นเด้งได้นะฮะ แต่ก็ระวังแล้วกันตลาดมันก็ ผีเข้าผีออกนะ <laughs> ดาวโจนส์เดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบ งงตื้บเหมือนกันนะครับ มาดู J J G G J S มีคนถามมา เออ ผมไม่แน่ใจนะ รู้สึกว่ามันจะคุ้นๆมันจะมีข่าวใช่ไหม ว่ามีเขาว่าขายกิจการ อันนี้ไม่แน่ไม่ไม่ชัวร์นะครับ อ่า นี่ทรงมันก็ เออ ทรง day เนี่ยถือว่าใช้ได้นะ ลงมาอย่าให้หลุดตรงนี้นะครับ หรือ เอ่อผมไม่ได้ตามข่าวนะ ผมดูตามแต่กราฟเพียวๆนะครับ โอ้นี่แท่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด แท่งใหญ่เลย อืม เนี่ยเป็นแนวรับพอดีนะครับ อย่างนี้ เนี่ยแนวรับใหญ่เลยนะครับ ไม่ มันไม่หลุดนะ ถือว่ายังยังยังโอเคอยู่ แต่ถ้าหลุดลงมาใน week นะ ก็ต้องมาเจอตรงนี้นะครับ สี่สิบเจ็ด รอดูนะครับ อันนี้ ไม่รู้สิ อันนี้ไม่ได้เล่นนานแล้วนะ ไม่ครับ มาลอง ถ้าเขา ขายกิจการมันผ่านเหมือนว่าขายราคาไหนก็ ก็คงอยู่อยู่ในกรอบนั่นแหละนะครับ แต่ไม่รู้ดีมีคนถามมาว่าน่าเล่นไหม ก็ ก็ตอบอย่างนี้ก็อันนี้ทรงไม่ได้แย่นะ แต่เพียงแต่ว่า week เนี่ยมัน overbought รอย่อสักหน่อยก็ได้นะครับ สี่สิบแปด อะไรเงี้ยถ้าเป็นไปได้นะ อ่าลองไปดูกันเองนะ B เมื่อวานหมอหลุดหลุด low นะครับวันนี้เด้งขึ้นมาได้ได้ ช่องหนึ่งนะครับเปอร์เซ็นต์กว่าถามว่าแต่คุณสังเกตเลยไหมวันนี้ volume ไม่มีเลยนะครับไม่มีอย่าง คือบางมากนะครับ แต่ก็ถ้าดูในแท่งเทียนก็เป็นสัญญาณที่ดีนะเนี่ยมันอาจจะ ถ้าถ้าถามผมอะอย่างอย่าง BROOK นะครับลงมาอย่างนี้ใช่ไหมอาจจะต่ำๆอย่างเงี้ยน่าเล่นกว่านะน่าเล่นกับ B นะครับเพราะว่ามันเป็นขาขึ้นนึกออกไหมเทนเนี่ยแล้วมันขึ้นลงมาปรับฐานลงมาแต่แต่ B เนี่ย มันเป็น sideway นึกออกไหมครับแล้วมันหลุด low ด้วยถึงแม้ไซจะต่ำๆผมว่านะถ้าเล่นเล่น BROOK น่าจะ work กว่านะ ใน week เนี่ยหลุด low แล้วนะครับเนี่ยใน week ถือว่าแย่ในใน day ก็ ใน day ก็โอเคนะเพียงแต่ว่ามันก็ยังหลุดตรงนี้ไปอ่ะเจ็ดสิบห้าตอนนี้ขนาดเจ็ดสิบสี่ก็ถือว่าหลุดไปแล้ว อย่างนี้เราไม่เอานะครับถึงแม้จะเด้งขึ้นไปก็ก็ปล่อยไปแล้วกัน อืมอย่างสามตัวเนี้ยผมว่า BROOK ดูดูดีน่าจะเด้งแรงกว่าชาวบ้านนะ ถ้าจะเด้งนะไม่ได้บอกว่ามันจะเด้งถ้ามันบอกไปอย่างนี้ถ้ามันจะเด้ง AJA แท่งแดงใน week แดงเถือกเลย แต่ข้อดียังไม่หลุดนะครับ เนี่ยมันลงมาสัมผัสปุ๊บมันก็เด้ง แต่ volume ก็ มัน volume มันน้อยนะ อืม อืม จริงๆผมไม่อยากย่อไปดูหนึ่งร้อยยี่สิบนะเพราะว่าตัวมันเล็กครับ มีคนก็ถามว่าให้ให้ให้ย่อ time frame ผมว่ามันก็ย่อได้นะแต่มันความผิดพลาดมันเยอะมาก เอาตามนี้แล้วกันเอา day เนี่ย ถ้าลองดูอีกวันหนึ่งวันจันทร์ขึ้น ก็ ก็อาจจะไม่เกินตรงนี้นะครับ ระวังไว้นะครับผมว่ามันทรงมันโอเคนะมันดูดีกับ B B นิดนึงเพียงแต่ว่าแต่จะไปถึงแค่ไหนนี่บอกไม่ได้นะครับ ต้องรอดู volume อะชอทวี เออหุ้นหุ้นไม่เต็มบาทหุ้นปั่นนี่เป็นทรงแบบเหมือนจะหลุด low หลุด uptrend line ทุกตัวเลยนะครับ เนี่ยแต่ก็ volume ก็ไม่มีก็เหมือนเหมือนเนี่ยทรงมันจะเป็น doji กับทุกตัวนะ วันนี้ครับทรงแทบทุกๆตัวเลยเป็น doji วันนี้คือ ไม่เปลี่ยนแปลงแล้ว volume ก็แห้งๆเหมือนกับเขาไม่ไม่ได้ไม่ได้สนใจอะไรไม่ได้มาเล่นเนี่ย ไปเล่นพวกอ่าน่าจะเป็นเซตห้าสิบเซตร้อยซะมากกว่านะ ถ้าใน week อ่าอย่าให้ดูตรงนี้นะแปดสิบแปดนะครับประมาณเนี้ย หรือ แปดสิบเจ็ดประมาณเนี้ยแปดสิบเจ็ดนะครับหลุดแย่อันนี้ trend line ถือว่าตีถือว่าจบไปแล้วนะครับอันนี้เรารอมันเบรกขึ้นไปแล้วกัน มาดู AQUA AQUA ดูตอนเช้าผมจำไม่ได้นะเหมือนจะดูดีนะบวกไปสองสามช่อง ตอนบ่ายนั้นกลับไปงั้นดูดู week นะครับ แดงใหญ่นะครับกิน มิดช่องเลยนะครับ ถามว่า ถามว่าแย่ไหมก็ในในวีก็แย่เพียงแต่ว่าต้องรอดูอีกแท่งหนึ่งนะจริงๆบางคนเขาบอกว่าถ้าเขาเป็นแท่งเทียนเขาบอกไม่ต้องดูก็แหละอย่างเงี้ยจบแล้ว แต่ผมว่ารอดูสักหน่อยแล้ว แต่มันน่ากลัวนะดูดิแท่งยาวด้วยแล้ว volume มันก็มากกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมา ดูนะครับเนี่ยที trend line มันก็หลุดแล้วถ้าหลุดมาเนี่ยมาเจอตรงนี้นะห้าสิบเก้านะครับอย่าให้หลุดตรงนี้เด็ดขาดหลุดแล้วก็จะไปเจอ low ที่ห้าสิบเลย ก็ ทรงทรงมันเนี่ยตอนนี้ถือว่าเป็นขาขึ้นไปใช่ไหมฮะตรงนี้ผมว่ายังมองไปปรับฐานอยู่นะผมไม่คิดว่า มันจะลงหนักนะครับไม่คิดอย่างนั้นนะ เนี่ยหกสิบเอ็ดแล้วก็ลงมาประมาณห้าสิบเก้าประมาณนี้แนวรับ SDC วันก่อน ชมไม่ได้นะครับดูชมตรงแท่งนี้นะ แล้วขึ้นไปเด็กแท่งเดียวโตนตบล่วงเลยนะครับอันนี้ลงมาตรงเนี้ย เป็นแนวรับสำคัญนะตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ห้ามหลุดเด็ดขาดห้าสิบตรงนี้เลยเนี่ย ราคานี้เลยนะครับถ้า แต่อาศัยเริ่ม เอ่อในวีเริ่มไม่ดีนะแต่เนี่ยจะเป็นแนวรับใหญ่นะครับแนวรับแข็งแล้วลงมาก็ต้องเป็นสามสิบหกโอ้ยกว้างเหลือเกินนะครับเยอะมากนะสามสิบหก สิบหกตังค์คูณสองก็เป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับจากห้าสิบ เยอะมากนะ อืมอย่างนี้ก็ต้องเผาๆไว้ก่อนแล้วแหละผมว่านะถ้าเขายังไม่กลับขึ้นมายิงข้างบนนี้ได้ห้าสิบเจ็ดขึ้นไปอ่ะ ลองดูนะอย่าให้หลุดแล้วกันหลุดนี่ไหลเร็วและแรงนะครับ ก็ ถามว่าทรงมัน อืม จริงๆมันก็ ก็ไม่ไม่ผมว่าถ้ามันไม่หลุดมันมันยังโอเคนะแต่ถ้าหลุดนี่เพราะว่ามันอยู่ตรงเหวพอดีอะ เวลาลงถ้าหลุดแล้วลงแรงเลยนะเร็วมาก แต่ถ้าไม่หลุดก็ถือว่าโชคดีไปผมว่าถ้าจะเล่นนะรอห้าเจ็ดดีกว่ารอมันเบรกตรงนี้ไปแล้วค่อยมาดูอีกทีนะ volume ต้อง support นะครับ มาดู PPPM วันนี้รู้สึกจะบวก บวกเยอะเลยนะ อ่าอย่างเงี้ยโอ้ยแต่ มันลงมาถึงไหนมันไม่ไม่ได้ลงมาแนวแนวรับเลยนะครับ อ๋อมีตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเนี่ยตรงนี้มีมันมีแนวรับสองแนวนะครับพอดีเลย เนี่ยติ่งตรงนี้เห็นไหมครับวันที่ เอ่อยี่สิบเก้า หนึ่งพฤศจิกาประมาณเนี้ยลงมานะแล้วมันก็จริงๆมันต้องมีแนวรับอย่างนี้ถ้ามันมันตรงนั้นมันไม่ผ่านนะไปสี่สิบสี่ลงมาเด้ง ถามว่าน่าสนใจไหม อย่างเงี้ยโดจิเออเกิดตรงนี้ครับไส้ยาวผมว่ารอดูอาทิตย์หน้าถ้า เป็นแท่งเขียวนะขึ้นมาสักประมาณเนี่ยห้าสิบเก้า ห้าสิบแปด ผมว่าอย่างเงี้ยมีสิทธิ์กลับตัวได้เลยนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้บอกนะจะกลับตัวมันบอกทำท่าเหมือนจะกลับตัว หรือคุณจะใช้อย่างนี้ก็ได้ นี่นะครับตี trend line เนี่ย ยังไม่ผ่านนะจริงๆนะแต่ตีอย่างนี้นะครับยังนะต้องรอรออีกวันหนึ่งนะครับอาจจะน่าจะขึ้นไปสักประมาณ ห้าสิบแปด ห้าสิบเจ็ดอย่างเงี้ยห้าสิบแปดถึงจะ break break downtrend จริงๆตรงนี้ผมไม่ได้คิดว่ามันเป็น downtrend มากมายนะผมคิดว่าเป็นการปรับฐาน อ่าก็ระวังไว้แต่ตรงนี้ก็ไม่ได้แย่นะครับแต่ volume ไม่มาติดตรงนี้เองดูเลย volume ไม่มีเลย อย่างเงี้ยคือหุ้นขึ้นตั้งเท่าไหร่สิบ สิบสอง สิบสามเปอร์เซ็นต์ volume กระจึงเดียวเงี้ย เอาจริงหรือเปล่าไม่รู้นี่นะระวังครับ volume จริงๆก็สำคัญนะ ถ้าหุ้นลงแล้ว volume มาเนี่ยน่ากลัวแต่ถ้าหุ้นลงแล้ว volume ไม่มีก็แสดงว่า เจ้ามือเขายังเขายังไม่ได้มันมาร่วมวงทิ้งอะไรอย่างเงี้ยลองดูนะหุ้นขึ้นก็ต้องมี volume แล้วหุ้นลง ถ้ามี volume แสดงว่าน่ากลัวแต่ถ้าไม่มี volume ก็ อ่าก็น่ากลัวแต่มันไม่ได้น่ากลัวขนาดที่ว่า โหวันรุ่งขึ้นจะไปต่ออะไรเงี้ยนึกออกไหมฮะ ก็ระวังแน่นสังเกต volume บางคนเขา เขาเก่งในเรื่อง volume มากนะครับลองมาศึกษาดูนะ เขาดูออกเลยว่าเฮ้ย volume มันมาอย่างนี้รูปร่างอย่างเงี้ยแสดงว่าเขาเริ่มมาเก็บสะสมแล้วผม volume ผมก็มองแต่ผมไม่ได้ โฟกัสอะไรมากมองดูว่าโอเคเขาเริ่ม volume แปลกๆมันจะต้องมีอะไรสักอย่างแต่ผมเดาไม่ผมมองไม่ออกว่ามันจะไปบวกหรือลบไงนึกออกไหมครับบางคนเขาดูแท่งเงี้ย volume มาเว้ยอย่างเงี้ยชัวร์เลยมันจะต้องลากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย โอเคก็โชคดีในการลงทุนอันนี้เป็นหุ้นตัวเล็กๆนะครับก็เป็นระวังนะ แต่มันก็มีหลายตัวก็น่าสนใจนะ ตัว BROOK ก็โอเคนะครับ BROOK เนี่ยก็ยังโอเคอยู่ตัวนี้ก็ PPPM ก็ก็โอเคแต่แต่มัน volume มันไม่มา ผมว่าในทั้งหมดเนี่ยผมผมชอบ BROOK มากสุดนะ แต่ก็ลองไปพิจารณาดูกันไม่แน่นะมันมันอาจจะขึ้นหรือมันอาจจะโดนตบลงมาก็ได้เพราะว่า โอเคขอบคุณครับ